สุ่มกาชาอาวุธทับนะครับผมพิงเฟนให้ดูนะครับผมทั้งหมด ยี่สิบ กล่องนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่อยากมาเล่นก็โหลดมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมเป็นอยู่ที่แลนเซิร์ฟ Unlock นะครับผมเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับผมว่าจะได้กินเกลือหรือเปล่านะครับผมไปฮะโอ้โหกล่องที่สองฮะกล่องที่สามกล่องที่สามสี่ห้าวิ เมื่อกี้อะไรอะมาแล้วหนึ่งครับที่มาแล้วหนึ่งฮะสิบกล่องนะสิบกล่องได้ดับหนึ่งอันนะครับผมไปดูฮะอีกห้ากล่องครับผมนะฮะว่าจะได้ได้นูไหมดูนะปึ๊บวิ มาเลยจ้า นูหนึ่งดาบหนึ่งนะครับผมจัดไปครับผมต่อเลยอีกสี่กล่องครับไปฮะไปฮะ ไปฮะ สาธุเพียง โอ้โห รู้อยู่